สบายดีเด้อสบายดีทั้งสองเนาะ
เนาะ
คือนางไกลกันแท้เนาะมื้อนี้
เอากินก่อน
มาหากันครั้งแรกบ่
ฮะ
เพิ่นมาครั้งแรกบ่นี่
ข้อยก็บ่รู้จักเพิ่นคือกันเพิ่นว่าเป็น
อืม
FC มาเที่ยวเพิ่นว่า
อ๋อ FC มาเที่ยวเนาะ
โดย
ข้อยก็บ่รู้คือกัน
อ่ะก่อนอื่นก็สิได้ขออนุญาตถามชื่ออ้ายเพิ่นอ้ายชื่อแนวใดเนาะ
ชื่อนม
ชื่อนม
นม
ลม
หนุ่ม
นาวนม
อ๋อ
ไอ้หนุ่มบ่เออ
เราว่าหนุ่มเราว่า
อืม
สาวาก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกยังบ่ได้ทันได้หูสาวนี่เนาะก็ชื่อหยังเนาะเจ้านะ
โดย ชื่อบัว
สาวบัวเนาะอายุจักปีนะ
สาวบัวคนงาม
30
โอ้
อายุ 30 ยังแก้ว
30 เขาคิดเพิ่นประมาณเขาคิดเพิ่นประมาณ
28ใช่ไหม
แม่นๆๆเนาะ
อย่าย่อง
อ่า
<laughs> บ่มีเงิน
คิดคือกันนี่แหละ
30 ยังแก้ว
ให้
เนาะเพราะว่า
อ่า
มันอันนั้น
เออก็คือมื้อนี้อ้ายเพิ่นมาครั้งแรกเนาะต่างคนต่างบ่รู้จักกันบ่
เออ โดย แม่นอยู่เนาะ
อืมอือๆ
อืมๆแม่นอยู่
คืออ้ายเพิ่นนี่เป็น FC เนาะเพิ่นก็ติดตามมาจากช่อง
โดย
YouTube เพิ่นก็มาแม่น
บ่ข้อยก็บ่รู้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิงงหรือว่าอาจเดี๋ยวสิเข้าใจผิดกันหั้นนะ
โดย
โดยโดย
แม่น
เพิ่นติดตามจากช่อง
แล้วก็ไป
YouTube มา
แม่นอยู่เพิ่
แม่น
อืม
นก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวด้วยเนาะเพิ่นเห็นในคลิปหั่นแหละเนาะ
แม่น
โดย
เป็นได้อ้ายเห็นตัวจริง
นะ
เห็นตัวจริงกับเห็นในคลิปเป็นอะไรสาวอันบัว
ก็ เหมือนกันนั่นแหละ
ก็เหมือนกันเนาะ
ก็เหมือนกันในคลิปเลยเนาะ
ใช่
อืมคือว่าเนาะคนเรา
ต่าง
แนวใดก็แนวนั้นแหละบ่แม่นว่า ในคลิปแบบหนึ่งในตัวจริงแบบหนึ่งก็บ่แม่นเนาะ
แบบเดียวกันเนาะ
เพราะว่าเขาก็เอาโทรศัพท์อันเก่าถ่ายเนาะ
อืม
แม่นอยู่
อือๆๆนี่แหละ
อ้ายมาลาวจักเทื่อแล้วนี่
นี่ครั้งที่สองแล้วเนี่ย
ครั้งที่สอง
อืมครั้งที่สอง
โอ้แต่ว่าบ่ได้มาทางนี้บ่อ้าย
เปล่าเปล่า
อ๋อ
เพิ่นมาทางอื่นเนาะ
โดย ขออนุญาตถามเนาะอ้ายอยู่จังหวัดหยังเกาะอยู่ไทย
จังหวัดจัน
อ
ทบุรี
โอื
โ
้
ม
อ้อยู่จันทบุรี
ไก่เนาะอ้ายคือฟังภาษาลาวฮู้เรื่องนะอ้าย
โดย
รู้
แต่เว้าบ่ได้ครับเว้าฟังฮู้เรื่องเบิดเนาะ
รู้
อืม
อืม
หมู่เบิดเนาะ
กล้องอะไร
อันปกติคนไทยคันจะฟังลาวบ่ฮู้เรื่องบางคนหั้นนะอ้าย
โอ้
แต่ว่าเจ้าน่ะพ่อแม่ก็เป็นคนอีสานเว้าจั่งใด
เปล่าคนทางภาคกลางเหมือนกันแต่ทีนี้เราอะทำงานรวมกับพวก
อ๋อ
คนอีสานไงก็เลยฟัง
อ๋อ
อืม
เขา
ดูเรื่อง
ทีก็พูดอีสานก็เข้าเหมือนกัน
อยู่กับคนอีสานเด้อหน่อยลายไปหน่อยเนาะ
เออแม่น <laughs> วันนี้ก็คือทางอยากให้ถามมาขออนุญาตถามทางเอื้อยบัวเพิ่นเนาะทางอ้ายเพิ่นมานี่ก็รู้สึกจั่งใดน้อเนาะ
ก็ <laughs> ก็ดีใจเนาะที่เพิ่นแบบติดตามมา
โดย
FC หั้นนะ
โดยโดย
ข้อยก็บ่รู้จักเพิ่นหั้นนะเพราะว่า
โดย
เห็นก็ดูก็เห็นมีออกคลิปออกอะไรเราก็ดูเหมือนกัน
ออกคลิปออกช่องเนาะ
อ๋อค่ะ
นะ
โดย
เพราะว่าบ่เคยคุยกับเพิ่นส่วนตัวหั้นนะเราก็เลยบ่
อืม
อืม
รู้
อื
พอดีมาเที่ยว
ก็ตกใจเนาะเห็นแต่บ่าวลาวอะ FC
แล้วก็เลยให้เขาพามาตาม
พามาดู
เออ
ที่
เนาะตัวจริงครับ
มา
ตัวจริงเป็น
ในการถ่ายคลิป
ตัวจริงตัว
อะไรเนาะ
ถ่ายทำ
ถ่ายคลิปอะไรกันอย่างเงี้ย
ที่เราก็ได้ติดตามในช่องก็ติดตามแล้วเนาะ
โดย
อ่า
ได้มาเที่ยวลาวก็อยากมาเห็นตัวจริง
แม่
โดย
เที่ยวแล้วยังไม่ได้กลับอะไรเงี้ยเราก็ตะเวนเที่ยวดู
นี่ก็ได้ โดย
<laughs> เป็นอะไรอ้ายมาลาวกับม่วนอยู่บ่คือพังนั่นอยู่บ่จังได แต่
มันก็ เหมือนกันนะเพราะเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนอะเราก็มาตามชนบทอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
โดย
มันก็
โดย
ถ้าไปที่บ้านหนูออกมาเป็นกระป๋อมเปลี่ยนสีเลยนะหนูว่า
อ๋อ
<laughs> เพราะว่ามันทางแดงนะ
เป็นสีแดง
มันไม่เหมือนทางยางเนาะ
โดย
มันก็จะธรรมชาติหน่อย
สาวเมยก็ได้พูดไทยใช่เลยเนาะ
แม่
พูด ก็เพื่อแบบว่าสื่อสารสิได้กันเข้าใจเนาะ
โดย
แม่
บางทีอ้ายก็อาจจะฟังเข้าใจอยู่แต่ก็บางคำก็บ่เข้าใจ
ก็ทีแรกดูคลิปเห็นทั้งนี้เปิดใจแล้วก็หายเงียบไปเอาแล้วพอเรามาดูอีกทีเอาว่ากลับมาเปิดใจอีก
อื ม
อื
อะไร
ม
อ๋อค่ะ
โดย
ก็เลยมาดูให้เห็นกับตาว่าเป็นยังไงคนนี้
ก็เลยมาเที่ยวอะไรแล้วก็ไอ้ทาง นี้ก็ ชวนมาเที่ยวอะไรนี่ไง
โดย
โดย
เลยงั้นไปก็ไปเที่ยวไปเที่ยวหาเที่ยวคุยครับ
อื
โดย
จ้ะ
มอือๆ
<laughs> อืม
แต่แบบว่าบ่เคยคุยกันมาก่อนเนาะคือแบบว่าอ้ายก็บ่กล้าทักหาเพิ่นบ่หรือแนวใด
บ่
เปล่าไม่ได้
เออ
ขอเฟซไม่ได้ขอไอ้นี่ไงก็ดูเราได้แต่ดู
โดยโดย อื
ดูเฉยๆเนาะ
แต่คลิปเฉยๆอ่า
เป็น FC ติดตามเฉยๆ
อืม
<laughs> โดยโดย
ก็คือทางอ้ายนี่ก็ มีครอบครัวอยู่แล้วบ่ทุกมื้อนี้
ขอใหม่
อ๋ออ้ายเป็นโสดบ่
อ๋อ
แมน
อืม
อ้ายก็ยังโสดเนาะยังบ่มีครอบครัว มาเที่ยวก็สบายเนาะบ่มีไผเป็นห่วง
มีแต่ทีนี้ว่าเลิก
เคยมีเนาะ
ลากันงี้ไง
เคยมีแต่ก็เลิกรากันแล้ว
โดยโดยโดย
แบบลูกเต้าก็มีบ่อ้าย
มี
กี่คน
ลูกเจ้าใหญ่เบิดแล้วบ่
โอ้แล้ว
ขออนุญาตถามเนาะอ้ายอายุจักปี
58
58
ฮอด50บ่
9แล้วมั้ง
เอาตรงๆเด้อบ่แม่นว่าตั้งอยากชมหรือว่าอยากญ้องอ้ายเนาะเบิ่งคือสิบ่ฮอดหั้นนะ
ฮะ
โดย
เบิ่งเนาะอ้ายคือสิฮอดเนาะ
คือสิบ่ฮอด 50สิอยู่ประมาณสัก40นี่ตามเห็นภายนอกเนาะ
40 ปลายไปนี่เนาะ
48 40 48 49 ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ตามเห็นนี่นะ
เพิ่นเก้าสิฮอด60แต่เพิ่นก็ยังดูดีเนาะ
อืม
แม่น
อืม
เออ
อืม
อันนี้คือเราเห็นความเป็นจริงเนาะเห็นแต่อ้ายเพิ่นก็เบิ่งแล้วคือสิบ่ฮอดหั้นนะ
โดย
<laughs>
อืม
<laughs> ทางสาวบัวคิดว่าแนวใดซะเนาะ
ฮะ ก็คือกันนั่นแหละ
<laughs> เออ
โดย
สาวบัวก็ดีใจตื่นเต้นแฮงเนาะมีคนมาเยี่ยมยาม
แล้วสิเว้า แล้วก็สิเว้าถึกในพิษ
<laughs> สาวบัวยังงงอยู่สาวบัวปะ
บ่เคยมีมาไผมาจักเทื่อบ่
บ่ ก็บ่เคยแต่ว่าเคยแต่แบบว่าคุยกันว่าสิมาแต่ก็บ่เคยมาหั้นนะ
อื ม
อ๋อ
โอ้
แต่อันนี้บ่เคยคุยกับเพิ่นแบบ
บ่ได้คุย
เออ
เซอร์ไพรส์แรง
เซอร์ไพรส์เนาะ
อ๋อมาบาท
ตกใจ
อาแม่น
เดียวเด้เนาะ
<laughs> แม่นเราก็บ่รู้จักแหน่หั้นนะ
โดย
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 ก็
คนที่เคยคุยน่ะบ่มาคนบ่
อ่า
อืม
ได้คุยน่ะมาบัดนี้หั้นน่ะ
ก็คืออ้ายเพิ่นนี่ก็บ่ได้เจาะจงว่าสิมาหาไผนะคืออ้ายเพิ่นมาเที่ยว
โดย
แม่น
มาเที่ยวก็มาเยี่ยม
อา
ๆพอดี
ยามเด้เนาะ
มาเยี่ยมมายาม
บังเอิญเห็นหั้นน่ะ
แต่ก็บ่เคยมี FC แบบว่ามาเที่ยวจั่งซี้หั้นนะข้อยก็เลยแบบว่า
อื ม
<laughs>
อ้าว
ตื่นเต้น
ยังไม่มีใครเคยมาเลยเหรอ
ก็มีแต่พี่ฮักที่อยู่อเมริกามาหน
ยัง
อ๋อ
เดียวแค่คนเดียวอะค่ะก็ไม่เคยมีใครมา
อืม เลย
เป็นอ้ายเนาะอ้ายรักนับถืออ้าย
อืม
อ้ายฮัก
รักแพงเป็นอ้าย
โดยโดย
อืม
อืมๆๆ
บัดทีนี้อ้ายตั้งใจมาลาวนี่จักมื้อบัดนี้น่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะติดเบื่อก็กลับ
ยังบ่รู้กำหนด
อืม
<laughs> เบื่อก็กลับ
ได้เวลาก็กลับ
อ้าวก็คือแบบมาเที่ยวเนาะ
เออ
หมดทางไปหรือว่าทางไปเที่ยวก็ค่อยกลับประมาณนี้เนาะ
อ่า
โดย
ก็คือสิยังหึงอยู่ดอก
อืม
โดย
เนาะ
โดย
อืม
เป็นได้
ก็
อืม
ไดอ้าย
มาคราวที่แล้วทำไอ้นี่ไงทำไอ้แบบใบพัด
อื
อ๋อ
ใบสี
ม
ที่อยู่
ขาวอ่ะ
อ๋อได้3มื้อเนาะ
แล้วก็เราก็ต้องรีบกลับคราว
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็
โดย
นี้เราทำพาสปอร์ตมาเลยไง
เลยมี พาสปอร์ตอ๋อ
อ
มาถา
แบบมา
ืม
มว่าทำ
เที่ยวนำใจไปเลยหั้นนะคันมาก็
แม่นเพราะว่าถามมาพาสปอร์ตเนาะ ถ้าฟังเพิ่นมาหาทางเราพี่ก็อยู่ได้3เดือนพู้นเนาะ
โดย
อืมแม่น
ถ้าทางเราไปพุ่นก็ประมาณเดือนปลายหั้นนะ
อืม
แบบนั้นเนาะเสมอ
<laughs> แม่นเพิ่นก็สิได้หลาย
สาวลายกระดังหู้เนาะคิดว่าได้เดือนเดียวคือกัน
บ่แม่นได้3เดือนแล้วเนาะ
เออ
ไม่รู้ไง
แส
อ้ายเพิ่นก็ยังบ่ฮู้
<laughs>
แสดงว่าอ้ายเพิ่นนี่ก็ยังบ่ได้
เสมอฮู้ไปเลย
มาอย่างเดียว
นี่ว่า นี่ไม่ว่าเราทำให้มันแลสะดวกหน่อยเพราะ
อ๋อ อ๋อ
โดย
เวลาเราลงรถมันต้องไปหา
คนนู้นคนนี้
อืม
ทำไอ้ใบขาวอะไรแล้วก็มาตอกมาจ้ำมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โดย
ยุ่งยากเนาะอ้ายเนาะ
อืม
มันจะไม่ทันรถทันอะไรเขาข้ามด่านอะไร
โดย
อืมอือ
เงี้ยก็เลย
พี่เขาไม่สนนะว่าจะอยู่กี่วันขอแต่ได้กลับมา <laughs> แล้วก็ไม่ดูอีกว่าอยู่ได้กี่เดือน
เบื่อวันไหนก็กลับวันนั้นเนาะ
ใช่จ้ะ
อ้ายเป็นอะไรอาหารการกินอยู่ลาวก็แบบเป็นอะไรคืออยู่ไทยอยู่บ่
อา
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อื
ทางโน้นก็มีแต่อาหารอีสานทั้งนั้น
ม
กิน
อืม
อาหารอีสาน
ได้เนาะอ้ายเนาะ
พวกลาบซกเล็ก
เป็นอาหารนิยมเนาะ เป็นอาหารนิยมได้อาหารอีสาน
แล้วมันเป็นร้านที่ว่า นี่เลยนะขายดีด้วยนะขาย
โดย
อืม
อาหารทางอีสานอ่ะ
อืม
ส่วนใดก็มีแต่คนอีสานไปอยู่แบบกรุงเทพแบบนี้เนาะทำการทำงานแบบนี้
โดย
ก็คนทางภาคกลางทางอะไรก็กินอาหารอีสาน
แม่น
อืม
แม่นๆๆส่วนหลายมีแต่อาหารอีสาน
ทั้งนั้นแหละ
เป็นส้มตำเป็นลาบเป็นหยังเนาะ
ส้มตำซกเล็กเออแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้อะไรไอ้ที่กินดิบๆอ่ะ
โดย ซอยจุ
ซอยจุ
เอออะไร
ซอยจุ
<laughs> อ้ายเคยกินบ่
ฮะ
เคยกินบ่อ้าย
อ้ายเคยกินแล้วบ่
ไม่เคยกินนะแต่ไอ้พวกลูกอะไรมันไปกินกันโอ้ยเราไม่เอา
เอ อ มันเป็นดิบเนาะตอนนั้นน่ะ
หนูว่ามันถ้าเป็นแบบคือภาษาบ้านเฮากับมันคาวเนาะ
อืม
แบบข้าวเดียวหมดนะ
คราวเดียวหมดกินแป๊บเดียวหมดอะนะ <laughs> กินแป๊บเดียวหมด <chuckles> อาหารลาวแบบ
ข้าวเดียวหมดเลยหนูบอกว่าข้าวเดียวหมด เออไม่ใช่ข้าวนะ
มันอร่อยเนาะ
แม่
แบบว่าเพิ่นนิยมกินช่วงนี้บางคนก็จะเปิดร้านเป็นร้านขายซอยจุ๊เลยก็มี
แม่แม่แม่
ก็นี่ยังตอนนั้นยังคิดอยู่ไอ้ตอนที่มาทีแรกอ่ะเราก็คิดว่าเออไปหาดูสาวๆอะไรเงี้ยเผื่อว่าใคร
อืม
เขามา ไอ้นี่ได้เราจะ หา ไปช่วยขายของก็ขายพวกอาหารอีสานอะไรอย่าง
อ๋อ
อืม
นี้แหละ
ก็คืออ้ายเปิดร้านบ่
เรา เปล่าไม่ได้เปิดคือเราทำอะทำเช่าเอาไว้เนี่ย
อ๋อ อ้อๆๆ
คือเหมือนกับแบบว่าเรา จะขายของแต่ทีนี้ว่าเราไม่มีไอ้ตัวทำตรงนี้
โดย
โดย
อ๋อ
จ้ะ
เราก็กะเอ้ยเดี๋ยวมาเที่ยว
อืม
อืม
ลาวเผื่อไปเจอต้นตำรับเดี๋ยวไปหาคนมาช่
อ๋อ
<laughs>
วยทำอะไรอย่างนี้
โดย
จะได้สาวบัวนี่บ่มีต้นตำรับแม่นบ่เนาะ
มีบ่สาวบัว
ฮะ
ต้นตำรับเฮ็ด
ต้นตำรับ
ข้อย เฮ็ดกินบ่ค่อยเก่ง บ่เป็นปานใด
อา <chuckles>
บางเทื่อแบบว่าถูกใจเราแต่เรายังบ่ถูกใจเพิ่นเนาะ
แม่น
เลย
เพราะว่าบางเทื่อเรากินเค็มแบบซี้หั้นนะมันก็เป็นกินจางกินอันนี้
ส่วนหลายก็บ่ เฮ็ดกินบ่ค่อยเป็น
เอ
มีแต่ซื้อ
อ๋อ
อ
กินข้อยน่ะ
<laughs>
ไม่เราไปทำตามใจคนกินไม่ได้เราต้องทำ
อืม
แม่น
ตาม
จ้ะ
ตามสูตรเราเนาะ
ตัวเรา
ตามสูตรเรา
เพราะถ้าเราไปทำตามใจคนกินมันจะเพี้ยนเลยนะ
แล้วคนที่กินเค็ม
แม่น
แล้ว
เนาะมันก็จะเค็มไป
ใช่เลย
ถ้าเป็นของหนูนะถ้าทำแล้วทำขายแล้วทีนี้หนูเป็นคนที่กินเค็มเนาะเป็นปลาบังเอิญลูกค้ามาซื้อครั้งเดียวเขาไปเขาไม่ซื้อต่อเลย
ก็ใช่ก็ใช่เนี่ย มัน
ซื้อที่เดียวแล้วแล้วเลยบ่
เจ๊งเลย เออเจ๊งเลยหนูบอกว่าเจ๊งเลย
มันจะได้ให้ได้ธรรมชาติของมันแม่สามรสเปรี้ยวมัน
อืม
แม่นอยู่เนาะ
เค็ม
โดย
จ้าจ้า
เปรี้ยวหวานเค็มอะไรเงี้ย
จ้า ส่วนมากชอบกินรสจัดเนาะ
ตามหลักสูตรของมันอ่ะ
โดย
จ้า
แต่ถ้าเราจะไปเอาตามใจเรา
อืม
<laughs> ไม่แต่มันก็อย่างว่านะถ้าตามใจเรามันก็ต้องปิดร้านไปตามที่เขา ทำไปกันนะ
จ้า
สาวบัวมึนมึนขา
แต่เขาถ้าตามตรงสเปคเขา
แต่ว่ามัน
โดย
ตามไอ้เนี่ยไอ้ สากลทั่วไปแม่รสชาติมันก็จะอยู่ได้นานมันก็จะติด ตลาดอะไรเงี้ย
คงที่เนาะเป็นอันคงที่มีชื่อมีเสียงไปอีก
ก็จะอยู่รอด
แม่น
แม่น
โดย
การเปิดร้านต้องเฮ็ดให้รสชาติคงที่
ก็มีนะที่จันทร์อ่ะ
โดย
บางที รอรับตังค์อย่างเดียว จะกินยังไงไปตำกินเอาเอง
อืม
<laughs>
ไอเราเห็นว่าโอ้สบายเนาะน่าเปิด
สไตล์แบบว่า สไตล์แบบบุฟเฟต์เลยเนาะ
น่าเปิด
เออ
เออ
ร้านมั่งไว้อย่างนี้ไม่ต้องทำ
อืม
โดย
อะไรหรอกนั่งรอเก็บตังค์อย่างเดียวจะกินอะไรตำกิน
ทำกินเอง
โดย
กันเอาเอง
<laughs>
โอ้โห
สไตล์แบบบุฟเฟต์เนาะตัวนี้นะ
มีนะ ไม่ได้แกล้งว่านะจริงๆเรื่อง
โดย
โดย
นี้จริง
โดย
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 อืม
ๆบอก
ก็เคยเห็นอยู่เนาะก็บ่แม่น
ไผมักรสชาติ
เออ
ว่าเคยเห็นอยู่ตัวนี้
แบบใดก็เฮ็ดเอาเนาะอ้าย
ตามเอาเลิศใส่อะไรเท่าไหร่
อา
<laughs>
รอเอาตังค์จ่าย
แต่ว่าการเสียตังค์น่ะมันมีกำหนดบ่แม่นบ่
สำบายยังอะ
นะ
มีกำหนดบ่ว่าค่าเก็บเงินเก็บหยังนี่นะแบบ
แบบวิว่าคกแบบ
แบบเป็นคนเป็นหัวจั่งซี้นะ
คกละ25กับ25แบบเดียวบ่อ้าย
ก็เหมือนแบบเดียวกัน
อ๋อได้แต่
อา
หมด
สิใส่หน่อยใส่หลายก็ตามใจ
อ
อ่า
อาแต่เพียงแต่ว่าให้ตำกิน
ืม
ไปตามเองนะสาว
เองเนาะ
เออ
อา
ดาวน้อย ไปตามเอาเองเฮาสิใส่
<chuckles>
เออ
หลายๆเลยเนาะปัจจัยสำเก่า <laughs> คนขายเจ๊ง <laughs> คนกิน
คน
ไม่เขา
เนาะคุ้ม
คนกินอิ่มคุ้มบ่
ก็ไม่ได้ใส่แบบ
โดย
เขาก็ไม่ได้ใส่แบบเยอะอะไรอย่าง
เอ
ก็
นั้นนะเขา
เขาก็
อ
เอิ้นว่าเฮ็ด
ก็ใส่ตามนี่หน่อยนี่หน่อยก็
ฮู้เนาะ
โดย
ทีนี้ว่าไอ้นี่จะเยอะไปนิดไอ้โน่นจะน้อยไปหน่อยอะไรก็
อืมอืมๆๆโดยโดย
อืม เห็นว่ากินก็เนาะ
แตกต่างแบบเครื่องปรุงเนาะ
ใส่ก็ใส่ตามเรากินแหล้วเนาะน้อยหลาย
คนกินปรุง
แม่
ส่ำเรากินเบิด อืม
แต่พอว่าไปแล้วที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่อะนะแบบนั้น
โดย
โดย
แบบนั้นคือหมายความว่าแม่ค้ามันไม่มีฝีมือ
ไม่มีฝีมือ
<laughs> ให้ลูกค้าตำกินเอง
ใช่
แม่ค้าเปิดร้านอย่างเดียว
ใช่
เปิดห้างอย่างเดียว
อีกคนก็จะกินเปรี้ยวอีกคนก็จะกินเค็มอะไรเงี้ยแม่ค้าเองก็ไม่มี
อา โดย
step ไม่มีมาตรฐานของตัวเองอ่ะคือแบบ
เอาง่ายๆบ่มีฝีมือในการเฮ็ดกินเฮ็ดกินเนาะ
คนจะกินเค็มคุณก็ใส่เอา
มีแต่เปิดให้บ่อนนั้น
โดย
เฮ็ดแบบนั้นเนาะสาบัว
<laughs>
สาบัวสิกินกระตำเอาเองเนาะ
ไอ้เรายังแซวกับเพื่อนเลยเอ้ยน่าเปิดร้านบ้างเว้ยอย่างนี้ นั่งรอเก็บตังค์อย่างเดียวจะกินอะไร
อืม
โดย
ทำเอา
เออบัดทีนี้ทางสาวบัวน่ะคือทาง บ่าวลาวเพิ่นบ่บ่าวลาวพาเพิ่นบ่พามา
โดย
เออเพิ่นได้โทรมาบอกอยู่บ่
บ่ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยมาถ่ายข้อยหั้นนะ
อืมเพิ่นยังบ่เคยมาจักเทื่อ
ข้อย บ่
อ
ไปเถอะ
แสดงกับบ่าว
า
แต่ว่าข้อยเคยติดตามช่องเพิ่นหั้นนะแต่ว่าเพิ่
ลาวนี่ก็ อ๋อ
โดยโดย
นก็บ่เคยมาถ่ายข้อยจักเทื่อดอก
คือสาวบัวนี่เป็น FC บ่าวลาวและบ่าวลาวนี่พา
มาเป็นครั้งแรกคือกันเนาะ
FC มาหาสาวบัว
โดย
โดย
มันแบบนี้
เอาแล้วนี่เขาไปไหนก็เขาอาจจะ พอแล้ว เราไปไหนอะ
อ๋อ
อ๋อเขาไปทำธุระบ่จังได
แม่นแม่นแม่น
เขาไปถ่ายที่นู่นหรือเปล่า
เพิ่นไปถ่ายคลิปบ่
บ่นั่งอยู่
ไปธุระของเพิ่นเนาะ
อืม
ก็นั่นแหละก็เขามาเขากะจะเข้ามา
อืม
ถ่ายอันนี้ไง
โดย
อ๋อ
แต่เขาก็บอกนะที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าทางนี้ก็
อืม
รอ
โดย
เจอ
โดย
ใช่
อยู่
ตื่นเต้นมีสิมี FC มาหาสาวบัวแล้วตื่นเต้นแทนสาวบัวอีกทางนี้ก็
แม่นแม่นแม่
เลย
<laughs>
น
บ่ยอมกลับบ้านเนาะ
อา
บ่ยอมกลับบ้านเฮาก็ค่ำแล้วก็ยังบ่ยอมเนาะ
เราก็ ดีใจเนาะที่ว่าทางอ้ายเพิ่นมาเที่ยวทำหรือว่าเที่ยวท่องเที่ยว
ดีใจนำเนาะ
มา
บ้าน
โดย
เที่ยวลาวเราเนาะ
เราเนาะ
แม่นอยู่เนาะ
อืม
ก็เป็นตัวอย่างให้ FC หลายๆคน
แต่ก็การ เดินทางก็บ่มีปัญหาหยังบ่อ้าย
ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเรานั่งรถโดยสาร
บ่มีเดินทางสะดวกสบายเนาะ อ๋อย้านว่าแบบ
หลับได้สบาย
จั่งว่าแบบลงด่านจั่งว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นยากหั้นนะ
อ๋อแม่
แม่น
อื
ทำมันก็
ม
มาถูกต้อง
ไม่มีอะไรครับ
อืม
โดยโดย
โดย
ถ้าเป็น
คือ
มันก็
บางคนเนาะคนไทยมาเที่ยวลาวบางคนมาฮอดมุกดาหารหรือว่ามาด่านลาวก็ได้กลับก็มีนะ
โดย
แบบนี้หั้นนะเพราะว่าเคยมีหลายคนอยู่
อืมแม่นแม่น
เป็นไรถึงได้กลับ
ก็บ่รู้บางที่เพิ่นอาจเฮ็ดเอกสารบ่ถูกบ่ประมาณนี้หั้นนะ
อ๋อ มันคงประมาณอย่างนั้น
อืม
ประมาณแล้วเพิ่นบ่ให้ผ่าน
ถ้ามาวัดขาวจะแน่นอนเนาะเพราะว่าบางที่บ่ถืออันสำมะโนมาบ่ครบเนาะบ้านเฮาก็
แม่น หรือว่าบัตรประชาชนพาสปอร์ตประมาณนี้หั้นนะ
ไม่ใช่มีหมายจับไว้
สำนก
<laughs> ว่าเพิ่น
ข้ามมาไม่รอด
แม่นเนาะ
<laughs>
เลย
ตมก็ตรวจอะ
<laughs>
สนุกสนานกันเนาะสำคัญเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
โดยเออ
ถ้าแบบว่าแบบว่าคือมาทางเส้นทางแบบนี้ก็เพอมันสิเป็นทางยาวมันก็สิง่ายเนาะ
โดย
ถ้ามันเป็นคือทางบ้านเราบ่ชนบทบ่มันก็สิขับขี่ลำบากเพราะมันสิเป็นทางดินแดงเด้ช่วงนี้ขี้ฝุ่นหลายหั้นนะ
อืม
โดย
เต็มบ่เลยหน้าตา <laughs> แบบนี้หั้นนะ
ก็ ขี่มอไซค์มาแล้วมาเรายังกลัวเลย
อืม
กลัวหน้าตาจะต้องแปะติ๊กเกอร์อะไร
ใช่
แหม
เออ
มีอุปสรรคจักหน่อยเนาะมาเป็นทาง
เออ
โดย
แดง
เนาะเออ
อืม
เพราะไอเราเคยวิ่งในหลุมอย่างเงี้ย
โดย
พักเดียวแปะติ๊กเกอร์เลยนะ
อื ม
เนาะ
ติดสติกเกอร์
เฮาก็สิบ่รบกวนทางอ้ายเพิ่นเนาะทางเฮาก็
โดยโดย
โดย
สิให้อ้ายเพิ่นโอ้ลมหรือว่ากับสาวบัวเป็นการส่วนตัวเนาะหรือว่าเพิ่นอยาก
โดย
โดยแม่น
เพราะว่าเพิ่นก็มาเป็นมื้อแรกเนาะ
ก็ตามเนาะ
โดย
แม่น
ให้เพิ่นทำความรู้จักกัน
โดย
แม่นแม่นแม่น
ว่าแนวใดแนวใดเนาะ
โดย
ทางเฮาก็สิได้ขอตัวลำลามื้อก่อนอ้ายเด้อ
อ้าว
โดย
คำแล้วเนาะอ้ายเนาะ
โดย
แม่นแม่น
โดยก็บ่ขอบใจทั้งสองเนาะที่ให้
กัน
แม่น
เราถ่ายคลิปสัมภาษณ์เนาะ
แม่นขอ
โดย
อ่า
ขอบคุณหลายๆเนาะที่มาให้
โดย
โดย
ทางเฮาสัมภาษณ์ในมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย
โดยทางเฮาก็สิได้ขอตัวลำลามื้อก่อนเด้อเนาะ
ลาก่อนเด้ออ้ายโดย
<laughs>
โดย
สบายด
โดย
สบายด
สบายดี
เนาะ
ี
ี
<laughs>